โอ้ เอาน้ำออกมาให้เหรอ <laughs> ไม่พูดมามองหน้าเฉยๆ ขอบคุณมาก
เย็นเหรอ
นี่ครับ
ฮะ
น้องน้ำหวานเอาน้ำเย็นมาให้กินครับเนี่ย
แต่บอกว่า ไม่ว่างตัดสายงานอยู่
เหรอ
ก็เลย
โอ้
อ๋อไม่เป็นไร
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวก็เต็มบ้านบอก อันนี้คันเก่า รถใน20 กว่าปีแล้วนะ
รถใคร
รถ JR รุ่นแรกอะ
รถใคร
ที่บ้าน รถเด็กที่บ้านนี่คันใหม่ อันนี้มาตะโคง รอเครื่องมาส่ง เนี่ย วัยรุ่นที่บ้าน นี่ คันชายรีสอร์ท อุ่นนะอย่างเงี้ยเพราะว่า รถสายนี่คานมันจะไม่เหมือน เส้นเพชรเกษมนะ คานมันคนละอย่างกันมันทำคนละอย่าง
ไม่ทำงานเหรอวันนี้
เนี่ย
ทำในห้อง
วันนั้นถามมันว่ามันอยู่ไหน ไปจันทร์เที่ยว
เหมือนนะ
นะ
เหมือนนะเหมือนนะ
เหมือนเลยอ่ะใจ พวกนี้ขายเป็นชุดเลยเนี่ย อันนี้สีเขียวนี่เป็นบล็อก
ชุดละกี่ร้อยก็มีของปลอม
ตัวนี้ก็แจ
200 300ก็มี
อันนี้กุญแจทุกเบอร์เนี่ย
บ้านผม13 องศา
เย็น
13 องศานี่ก็ถือว่าเย็นมากๆนะ
โอ้เย็นเนี่ย13
เอาเถอะใบกล้วยอ่ะ
แค่ต่ำกว่า20นี่ก็โอเคแล้ว
ทำให้ใบกล้วยเหลืองได้อ่ะ
เหลืออยู่ต้นอยู่5-6 ลาย
แต่เนื้อมันไม่หวาน
อ๋อมันอ่อนนะ
มันอ่อนเกิน สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับวันนี้มาอยู่ที่ บางแวกนะครับมาอยู่ที่บางแวก มาหาพี่ชาย มาหาพี่นะครับ ที่เพชรนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรครับก็ นั่งคุยกันครับวันนี้ ไปไหนกันไม่ได้นะครับ โอ้ เอาน้ำออกมาให้เหรอ <laughs> ไม่พูดมามองหน้าเฉยๆ ขอบคุณมาก
เย็นเหรอ
นี่ครับ
ฮะ
น้องน้ำหวานเอาน้ำเย็นมาให้กินครับเนี่ย
แต่บอกว่า ไม่ว่างตัดสายงานอยู่
เหรอ
ก็เลย
โอ
อ๋อไม่เป็นไร้
ขอบคุณมาก นะครับ หิวน้ำคอแห้ง ใครส่งข้อความมาหาอีก
อนุโมทนาสาธุ
นี่ครับวันๆไม่ทำอะไรแล้วครับ
นี่รถ นี่รื้ออะไร
วันๆไม่ดูอะไรดูแต่โทรศัพท์
ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เต็มบ้านบอก อันนี้คันเก่า รถนี้20 กว่าปีนะ
รถใคร
รถ JR รุ่นแรกอะ
รถใคร
ที่บ้าน รถเด็กที่บ้านนี่คันใหม่ อันนี้มาตะโคง รอเครื่องมาส่ง เนี่ย วัยรุ่นที่บ้าน รุ่นน้อง แกน JR ในรุ่นแรกเลยนะสีแดง เอ้ยไม่ใช่เมื่อก่อนไม่ใช่สีแดงเป็น JR รุ่นแรกสีน้ำเงิน
แรงนะ JR แต่ก่อน
รุ่นออกมาประมาณปี34 35
รถแข่งนะเขานำมาแข่งนะ JR ในแต่ก่อน
ตอนออกมาน่ะสีน้ำเงิน สีฟ้า ทีนี้พอรุ่นลูกมาขับลูกเอาไปดัดแปลงหมด เปลี่ยนสี เปลี่ยนล้อ นี่เห็นไหม พวกนี้ก็ได้โครงมาได้ล้อมาแล้วก็เครื่องไม่รู้นี่ เอาไปทำเอง พ่นนี่ ใส่ล้อเอง ก็มาประกอบไปแหละ พวกเครื่องพวกอะไรเพราะว่านี่มันจบช่างยนต์มาไง เรียนจบช่างยนต์ เนี่ย เรียนจบตอนนี้สงสัยไปเที่ยวบ้านมั้ง ธีรศักดิ์ เรียนจบอยู่แถวไหน เรียนจบแล้ว
ไม่มีคนมาตกเบ็ดเหรอวันนี้
เย็นๆ
เย็นๆเหรอกี่โมง
น่าจะ5 โมงไปแหละ
โอ้5 โมงไปทำงาน
มีนะมีคนมาอยู่ 2-3 คน ถือขวดมาด้วย
เห็นขวดเบียร์ตั้งอยู่นะขวดหนึ่ง
ถื
ใช่ไหม
อขวดมาด้วย
เขามาทำกินที่นี่เลยเหรอ
ทำอะไร
ทำปลา หรือว่ามา
เขาได้เขาก็เอากลับบ้านเขาที่กลับ
จากบ้านมานั่งกินเบียร์ตก เบ็ดไปด้วย
เขาก็ นั่ง รอเวลา นี่ การชายรีสอร์ท อุ่นนะเนี่ย เนี่ย
อุ่นดิเฟือง
อุ่น
ฟาง
เนี่ยอุ่นเนี่ย
ก็แต่ก่อนอะ เอาฟางนะมา นอนในกองฟางเลยอะแต่ก่อน
มุดเลย
เออทำเป็นพงแล้วก็
เฮ้ย
เข้าไปนอนเลย
อะไรวะ ซอยบางพรม54ชายคลุ้มคลั่งเมายาเผาบ้านใช้มีดฟันมารดาเสียชีวิต โอ้โห จึงวิสามัญชายดังกล่าว ตาทำอะไร ต้าอยู่แก่งคอ
อืมมีแข่งล้อ
เคยไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปแล้ว
อำเภอใหญ่ไหมไม่ใหญ่มั้ง
อำเภอเล็กๆอืม
นะ บ้านดีไหมทำเลดีไหม
มันก็เป็นบ้านสวนเป็น ก็เหมือนบ้านนอกอะแหละพูดง่ายๆก็บ้านนอก
แต่บรรยากาศดี
ก็บรรยากาศบ้านนอก <laughs> บ้านนอกยังไงก็อย่างนั้นแหละ เออ
พอดีเพื่อนอยู่แก่งคอ
อืม
วันนั้นคุยกันผู้หญิง อยู่เลยแก่งคอไป12 กิโล ห่างจากตัวอำเภอ คุยกับมันวันนั้น เนี่ย ไปวันอยู่บ้าน
อยู่บ้านละ
จะไปตั้งแต่วันที่1
อยู่บ้านนะสบายตอนนี้
2 อาทิตย์นะ
ไม่ อะไรมาก ใครก็อยากกลับไปอยู่บ้านตอนนี้
อะไรวะ มาทำนี้ คอยไหมล่ะ อ๋อ มาทำงานคอยไหมล่ะ คนนี้ทำงาน รถไฟฟ้านะ
ใคร
เพื่อน แต่เป็นรุ่นน้อง ทำอยู่เทพารักษ์ เนี่ย ศรีนครินทร์หรือเทพารักษ์ ทำเกี่ยวรถไฟฟ้าเนี่ย เนี่ย เห็นไหม
อืม
ไอ้นี่มันรถไฟสายสีอะไรที่มันออกจากลาดพร้าวอ่ะ ลาดพร้าวบางกะปิเทพารักษ์ไอ้ศรีนครินทร์ก่อน ศรีนครินทร์แล้วก็ออกไปเทพารักษ์นะ เพราะว่า รถสายนี่คานมันจะไม่เหมือน เส้นเพชรเกษมนะ คานมันคนละอย่างกันมันทำคนละอย่าง
อืม ไม่ทำงานเหรอวันนี้
เนี่ย
ทำในห้อง
วันนั้นถามมันว่ามันอยู่ไหน อยู่เทพารักษ์หรือไง ปีใหม่ไม่ได้กลับบ้าน นี่ ไปจันทร์เที่ยว
เหมือน
มานะ
นะ
มานะ
เหมือนนะเหมือนนะ
มา
เหมือนเลยอ่ะ
ใจ โอ้ เหนื่อยแต่ไม่ท้อคนที่บ้านยาวไปปีใหม่ไม่หยุด
มันทำคลิปนั่งคุยกันนี่มัน
โอ้ยคลิปนั่งคุยกัน
มีลูกสามอ่ะ มีลูกสามอ่ะ เนี่ย เห็นไหมขายที่ทะเล
เออ โหเก่งนะมีลูกสามได้
โอ้ลูกสามจะไหว
เอาเขาเลี้ยงเก่งเนาะ
จะเลี้ยงเก่ง
เออ เขาหาเลี้ยงได้
เนี่ย อะไรของมันเนี่ย
โอ
ชุด้
ย
แบบนี้ก็น่าซื้อไว้นะ ชุด
อะไร
พวกบล็อกพวก แจ พวกนี้ขายเป็นชุดเลยเนี่ย อันนี้สีเขียวนี่เป็นบล็อก
ชุดละกี่ร้อยก็มีของปลอม
ตัวนี้ก็แจ
200 300ก็มี
อันนี้ก็แจทุกเบอร์เนี่ย อันนี้อีกชุดหนึ่งสีเขียวก็เป็นพวกบล็อก
ผมเคยซื้อมาไว้
บล็อกสวม
มันชุดเท่าไหร่ไม่รู้นะตั้งแต่5
ไขควง
ปี 6 ปีที่แล้วผมซื้อมาไว้ ตอนนี้หายหมดแล้ว
โทรศัพท์
โอ้ชีวิตในกรุงเทพเนาะอันนี้แหละ
บอกไปอยู่บ้านสักเดือน
ยังไม่ถึงเวลา
อยู่สักเดือนก่อน
หาสาวสักคนก่อน
อยู่บ้านสักเดือนก่อน
หาสาวสักคนก่อน
นี่ทำอะไรนี่โป๊ะ โป๊ะที่ไหนไม่รู้
ฮะ
โป๊ะใหญ่นะแพ เขาเรียกแพข้ามฟาก แต่แพใหญ่อยู่นะ รถเก๋งรถกระบะขึ้นได้มอเตอร์ไซค์
อืม ทำบิงดูบิงโกด้วย
ไหน
ผมก็โหลดไว้ผมไม่ดูนะ
ไม่ใช่ดูวะดู
มัน
ดูหน้าเดิมๆ คนถ้าไม่เคยดูก็ไม่ดู
ไม่ดู มีแต่ไม่ดูมันก็
เหมือนไม่มี
มัน
TikTok
ก็ธรรมดา TikTok โหลดมาก็ ทำ 2-3 ครั้งก็ ไม่ทำละ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เอามาแต่ไม้กันสั่น เดี๋ยววันหน้าจะไปถ่าย
ของกระสันไง กระสันมีขาตั้งอยู่
คราวหน้าจะถ่าย ร้าน ขายอุปกรณ์เสริมมือถือหรือว่า สินค้าไอที แล้วก็ทำลง YouTube ขายเลย ทีนี้ เป็น TikTok
เนี่ย เล่นเป็นนะ ฮะ เล่นเป็นเหรอ
เปิดเพลงแล้วก็เต้นสิ
ถ่ายเป็นเหรอ
เปิด TikTok แล้วก็เต้นใส่เลย
เออ เด็กเล่นเป็นนะ
บรรยากาศเย็นลมไม่แรงเลยไม่ค่อยหนาว
ลองนี้
ไม่ค่อยหนาว
กลางคืนเย็น กลางคืนเย็นอยู่นะ
เย็น
เย็นกำลังพอดีไม่ถึงกับหนาวมาก ตอนนี้กำลังพอดี แต่ต่างจังหวัดโอ้โหต้องห่วงนะ
บ้านผม13องศา
เย็น
13องศานี่ก็ถือว่าเย็นมากๆนะ
โอ้เย็นเนี่ย13
เอาเถอะใบกล้วยอ่ะ
แค่ต่ำกว่า20นี่ก็โอเคแล้ว
ทำให้ใบกล้วยเหลืองได้อ่ะ13องศาหรือว่า ตอนนั้นรู้สึกว่าจะ10องศาหรือเท่าไหร่นี่แหละ เป็นแม่คะนิ้ง ใบตองนี่เหลืองหมดอ่ะ ใบตองนี่เหลืองหมดอ่ะแต่ก่อนมีสวนกล้วยเนาะทำสวนกล้วย เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่สวนกล้วย แต่ไม่เยอะ เป็นแม่คะนิ้งใบเหลืองหมดเลย สมัยนั้นโอ้ หลายปีแล้วทั้ง10 23เกือบ30 ปีแล้ว แม่คันนี้ ใบตองนี่เหลืองไปหมด
มะพร้าวเป็นกะโหลกอยู่นี่ เออแก้วแก้ว แก้วน้ำ
เออ มีดมันเป็นสนิมไงผมไม่กล้านั่น อย่าให้มีดถูกนะ เปรี้ยวนะ
จะไม่ถูกได้ไงถูกแล้ว
เปรี้ยวนะนั่น
โดนแค่เนื้อ เอ้า เขียวหวานก็กินของฟรี
เฮ้ย กินได้นั่นน่ะยังเป็น
บุญ
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพา
จะเต็มไหมเนี่ย
ไม่เต็มหรอก
ฮะ
ไม่เต็ม
โอ้พอดี
พอดี <laughs> เดี๋ยวครับกินน้ำมะพร้าวกันครับ
โอ้เนื้อพอดี เดี๋ยวผ่าให้
เออเดี๋ยวกิน น้ำมะพร้าวด้วย
ไม่มีกี่ลูก สาม ฟันมันเด้ง
มันเปรี้ยวอ่ะ โดนมีดโดน
ไม่มะพร้าวมันอ่อนด้วย โอ้ยจะกินอะไร
กินได้
ก็ได้อยู่เป็นวุ้น
มือตุ้ยตุ้ยยิน
มืออะไรเอานี่ปาดเอานะ พูดมันอยู่ป่าเลยนะเอา เนี่ย
โอ้
เนี่ย
มันเปรี้ยว น้ำมันไม่หวาน
เอา
<laughs> ไม่ได้กินนานแล้วนะกินแบบเนี้ย กินได้
เหลือเสียดายไม่ได้เอาลง เหลืออยู่ต้นอยู่ ห้าหกลาย
แต่เนื้อมันไม่หวาน
อ๋อมันอ่อนนะ
มันอ่อนเกิน เนื้อมันไม่มัน
อ่อน
แต่ก่อนกินแบบนี้แหละ
ดูบนต้น เหลือ4-5 คลาย ที่นางไม่มา
มาแล้วเรียกผมนะเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปด้วย
ฮะ
เรียกผมนะเดี๋ยวผมไปทำคลิปด้วย
คลิปอะไร
ทำได้ไหม
เข้าไปไม่ได้
เหรอ
นอกจากเอามาตรงนี้
เหรอ
เอามาก็มาทิ้ง
เอาก็เอาไปทำคลิปแบบ
เอามาทิ้งตรงนี้ไว้ได้เอามาให้กิน
สอย
แต่
เหรอ
สวน
สวนเขาไม่ได้
เข้าไม่ได้
ผมถึงถามก่อนไง
ฮะ
ผมถึงถามก่อนไง ทำคลิป
มีแก่หมดแล้วไม่ได้เอาลง ก็ชุดเดียวกันนี่แหละ
เหรอ
เนี่ย รุ่นแก่ๆที่ผ่า แต่คลายนี้มันอ่อน
นี่ไว้อีกสักอาทิตย์หนึ่งนี่
นี่อาทิตย์2 อาทิตย์พอดี ก็จะมาชุดนั้นแหละทีนี้ มันเยอะเกินไง เยอะเกินก็กินไม่หมด ก็เลยไม่เอาลง
โอ้อยู่บ้านนี่ทำคลิป ไม่เยอะแล้วนะเนี่ย พูดถึง นี่แหละอยู่กรุงเทพมันทำอะไรก็ไม่สะดวก
อยู่บ้านก็ทำทุกวันแหละ อยู่บ้าน
โอ้ทำทุกวันเกือบทุกชั่วโมงนั่นแหละ